เสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยครับ
น่าจะเป็นเรื่องดี ดูแลตัวเองทุกวันด้วยแบนเนอร์พลัสจากแบนเนอร์
นี่คือเครื่องปรับอากาศกลีคุณพี่รู้จักหรือเปล่าครับ แล้วคุณพี่ล่ะครับ
อีนี่รู้จัก
รู้จัก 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 รู้จักกันทั่วเพราะได้รับการรับรองตรวจสอบผ่านมาตรฐานระดับโลก มียอดขายกว่า สามสิบสี่ ล้านเครื่อง
เครื่องปรับอากาศกลีดีมาตรฐานโลก
อากาศร้อนอาจก่อให้เกิดรังแค ซึ่งมักทำให้รำคาญใจ จัดการกับปัญหารังแค และรู้สึกสดชื่นได้ด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่มีเทคโนโลยี Nutrient เจ็ดช่วยจัดการกับปัญหารังแค พร้อม Cooling Menthol ให้หนังศีรษะเย็นสดชื่น จัดการกับปัญหารังแคพบประสบการณ์สดชื่นที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน พร้อมสะกดทุกสายตา Clear จุดจบของรังแคสดชื่นสุดขั้วไม่มีอะไรต้องติดอีกต่อไป
ตะลึงอะดิ ฝ้าและผนังมีลายจากเชอร่าบอร์ด ผนังและฝ้าสวยต้องแผ่นลายเชอร่าบอร์ดเท่านั้น
สองเปอร์เซ็นต์ใช่เลย สองเปอร์เซ็นต์ใช่เลย
สองเปอร์เซ็นต์ใช่เลย
ใช่เลยค่ะบีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ช่วยการขับถ่ายดีขึ้นบีทาเก้นไลท์ขวดเนี้ยใช่เลย
บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์
วันนี้ซิงเกอร์มีซิงเกอร์ Get Rich สินค้าสร้างความรวย ทั้งตู้แช่ ตู้เติมเงินมือถือ ตู้จำหน่ายน้ำมันหยอดเหรียญและอีกมากมายเป็นเจ้าของง่ายผ่อนได้ติดตั้งฟรี บริการหลังการขายดีดี มาทำธุรกิจเป็นเถ้าแก่กับซิงเกอร์ Get Rich กันเถอะค่ะ โทรเลย ศูนย์แปดหนึ่งแปด สี่ศูนย์สี่ ห้าห้าห้า ซิงเกอร์ Get Rich เลยค่ะ
อืมเซอร์ไพรส์
กลิ่นผัดกะเพราเนี่ยนะเซอร์ไพรส์
เกรดสปอร์ตช่วยขจัดกลิ่นในรถได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพิ่มความหอมสดชื่นต่อเนื่องยาวนานถึง หกสิบ วัน เกรดสปอร์ตขจัดกลิ่นหอมนาน หกสิบ วัน
เน็ตช้า เน็ตหมดเร็ว งั้นเปลี่ยนมาใช้ True Move H Jumbo Pack แบบรายเดือนที่ให้เน็ตเพิ่มถึง เจ็ดสิบสองกิกสำหรับลูกค้าสมัครใหม่หรือย้ายค่าย บนเครือข่าย สามจี และ สี่จี แอล ที อี ย้ายค่ายมาเลยถึง สามสิบ เมษายนนี้
สาวโสดคนต่อไป
ผมเป็นคนชอบคนที่ขาวอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็
ดำแล้วไปไฟไหม้บ้านกันแล้วไง
Take Me Out วันเสาร์บ่ายสอง
ขอโทษนะคุณแจ๊สเปิดทุกเพลงร้องได้หมดทุกสองดวลเพลงฝรั่งกับผมไหมครับ I'm trying to get back ตาคุณ
ครอบครัวบันเทิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพรชิ
สวัสดีค่ะ
เรามาเริ่ม